สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเนาะครับเนาะ นู่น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 นกอยู่สองสามตัว บินอยู่แถวนะท่านผู้ชม นกสีดำสองผู้เมียเพิ่นนั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ ไต่งมๆอยู่ในพื้นนั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นบ่เห็นหางสลับสลับอยู่บ่ท่านผู้ชมเบิ่งโน้นนี่ ซูมเข้าไปเบิ่งเนาะ หยุดนาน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 บินไปบินมาอยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชมเลยเออ เราก็สิมาอยู่ในสวนของคุณตาวิถีไทยนี่ล่ะนี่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  บินไปบินมา นี่นี่สกุณา นก มาเล่นอยู่ในสวน ของต้นไม้มงคลของคุณตาวิถีไทยและกับบรรดา นกน้อยๆนกกระจิบนกหยังเนาะอืมอ้าวคุณตาวิถีไทย มื้อนี้สิพามาชมอะไรเลยเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยไปตลาดเมื่อเช้านี่ เออเห็นต้นอันนึงโอ้คุณยายหนึ่งเรามาขาย ยายต้นหยังอันนี้ต้นดอกไม้บ่ใบยะลาบ่ต้นใบยะลาบ่บ่ได้เราว่า อันนี้คือว่านจอดเราว่าอ้าว เคยได้ยินว่านจอด ว่านจอดคือหยังแก้หยัง ว่านจอดนี่เวลาที่ มีดบาดมือเราว่าหันเออมีดบาดมือหรือว่ามีอย่างที่มันเป็นแผลเป็นอย่างนี่เออเศษแก้วเศษอย่างบาดฮะนี่เป็นเลือดเป็นอย่างออกนี่ เอาอันนี้มาบดบดบดแล้วเอามาทาแล้วว่าเอามาโปะใส่ เออมันสิหายแล้วว่าเลือดสิยุด เขาเรียกว่าว่านจอดแผลก็สิสนิทเข้าหากัน เออโบราณโบราณเป็นสมุนไพรสมัยโบราณเฮาตะเก่าตะแก่ตะกี้แล้ววะโอ้โหคือคักแท้อืม มา เคยได้ยินแต่ซื้อว่านจอดว่านจอดเอาเอามาจากถุงเท่าใดซาวบาทแล้ววะเออมีอยู่สามถุง คุณตาวิถีไทยก็เลยเอาถุงนึงอืมเอาถุงนึงเอามาปลูกเอาสิเอาเมื่อรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งบางคนเพราะว่ายังเอ่อบ่เคยเห็นเนาะบางคนก็คนจัก คนสมัยตะเก่าตะกี้สิคนจักอยู่ ว่านจอดเออ ยายเรายังบอกว่าบางคนก็เอามาบด กินกับฟ้าทลายโจรเอามาบดกับอ่าแม่นหยังเกาะ อ่าว่านหางจระเข้เพิ่นว่าเอามากินเป็นยาเพิ่นว่าเป็นยาเออป้าที่โท เขาบ่ได้ซิมลงเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะมันสิเป็นรสชาติแบบใดเนาะอืม เราเอาซิมเบิ่งเด้อเราว่ากัดซิมเบิ่งเวลาปลูกจักหน่อยแล้วนี่เอามาขยายเอามาขยาย แล้วก็ขายเด้อเราว่าเดี๋ยวสิย่ำมึงอืม อืม เป็นรสแบบนั้นอืม ออกเป็นจะขมๆหวานๆนะคุณผู้ชมนะอืมขมๆอืมสำพ่อมันยังเป็นยาคำหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะอือหือ ขมขม ท่านผู้ชมเอ้ยอืมขม สำพ่อมันเป็นยานะวะ อืมเอาไปบดกินเพิ่นว่าเป็นยาเด้ออันนี้เพิ่นว่ายาเย็นยาอย่างไดเออเย็นท้องเย็นหยังเพิ่นว่าอืมโยมันขมปานนี้ฮอดแก้ไข้พู้นแล้วแก้ไข้แก้ไอคือฟ้าทลายโจรเลยแต่ว่า ฟ้าทลายโจรสิขมกว่านี้อืมขมกว่านี้อันนี้น้องๆฟ้าทลายโจร ว่านจอดแล้วเว้ากินก็ได้เอาไปบดบดทาเอาปานหญ้าดอกคิวแท้เพิ่นว่าอืมหญ้าดอกคิวนี่เห็นบ่เขาเรียกว่าต้นสาบเสือเนาะสมัยตะกี้ เวลาที่เฮามีแผลมันยังมันห่วงเข่าห่วงหยังมันบาดมือมีดบาดมือมันอย่างนี้เอายี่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 มาแล้วก็ย่ำย่ำย่ำแล้วก็มาโปะใส่ มาโปะใส่แผลนะเลือดสิยุดแล้วก็แผลสิสนิทอืมโอ้ได้การ เอออันนี้เขาเรียกว่านจอด เอาขอบคุณคุณยายหลายๆที่เอามา เอ่อเอามาขายสิได้มี สิได้หาปักซื้อมาไว้เด้มานี่ว่านจอดอันนี้บ่สั้นเหิงไปสิบ่ฮู้จักว่ามันคือหยังสิว่าเป็นต้นไม้ใบยะลาเพิ่นได้เพิ่นมา <laughs> เวลามันแตกออกแล้วเอาไป เพาะชำขายอีกเด้อแล้วว่ะอืมสมุนไพรสมัยโบราณ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย อยู่โรงแรมของผมก็ปลูกไว้คือกันอยู่สองสามชนิดสมุนไพร ว่านจอดนี่ก็ยังบ่มีเพิ่นว่ายังบ่มีมันอยากเริ่มสูญพันธุ์ล่ะถามหา ถามหาคนสมัยนี้หุ่นจักอยู่บ่ว่านจอดบ่สมัยตะเก้าหุ่นจักอยู่เออแต่ก็บางคนก็สิบ่หุ่นจักเพราะว่า บ่ได้คลุกคลีอยู่กับยาสมุนไพรเนาะเออเป็นเฒ่าซื่อๆล่าๆเขาก็มีความปราดเปรื่องเรื่องอย่างอื่นว่าง่ายๆไปแต่บ่บ่ได้มา บ่ได้มาสนใจเรื่องสมุนไพรเออ ของโรงแรมผมยังไม่มีเพิ่งเห็นคุณตาวิถีไทยมารีวิวนี่แหละเพิ่นว่าเออเดี๋ยวสิหามาปลูกอยู่เพิ่นว่าจักกระถางน้อยๆเอาไว้เวลาที่ลูกค้ามาแหละเออมีสมุนไพรว่านจอดไหมเพิ่นว่าเออเพื่อให้เพื่อมีลูกค้าถามเพิ่นว่า <laughs> สิได้เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยนะ นายห้างทองก็คือกันเพิ่นบอกว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นคุณตาวิถีไทย ว่านจอดอันนี้นะอืม แก้บาดแผลเอ่อเวลามีดบาดไม่ยังบาดนี่เอามาเอามาบดบดบดแล้วมาโปะใส่ปิด อ่าปาทิโท ได้การผมก็สิเอามาไว้คือกันจักต้นนึงเพิ่นว่ากระเช้านึงเวลาที่ลูกค้าถามหาก็สิได้อ่าหามาให้เขาว่าง่ายๆไป <coughs> มอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ โรงเรียน <coughs> ในระดับประถมขออภัยครับ ยกเอาต้น ว่านจอดอันนี้เข้ามา โอ้มื้อนี้คุณครูคือแปลกแท้นักเรียนงงนะงงงง คือยกเอาต้นไม้ธรรมดามาสงสัยสิเป็นต้นดอกไม้เพิ่นว่าเอานักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาเพิ่นว่าเออ มื้อนี้ครูสิให้ครูสิให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นสมุนไพรต้นหนึ่งที่มีชื่อว่าว่านจอดเพิ่นว่าอืมภาษาย่อเขาว่าว่านจอด <laughs> เออ ปาทิโทนักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาวาด ใบนี่ง่ายและสีเขียวนี่บ่ต้องระบายหลายสีเนาะเออระบายสีแต่ว่ามันสิวาดก็สิยากแน่เป็นใบเรียวๆยาวๆนะแล้วก็แต้มเอาสีเวลานักเรียนตวัดภูกันก็สีเลอะๆออกมาด้านนอกแน่ <laughs> เออ เป็นชั่วโมงพฤกษศาสตร์หรือชั่วโมงศิลปะคุณครูก็สิให้นักเรียนมาวาดมาระบายสีนะ ใน ในระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการศึกษาหาข้อมูล การเอาต้นสมุนไพรนี่มาบด มาเห็ดสกัดเป็นยาว่าง่ายๆไปในระดับนี้เออ เอาละนักเรียนนักศึกษาระดับมหาลัยต้องเรียกนักศึกษาได้อืม สัปดาห์นี้ อาจารย์จะให้พวกเธอไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านจอดนะ มีประวัติความเป็นมาแบบไหน เป็นหยังจังห้องว่านจอดเออ ใคร ที่เอามาใช้เป็นสมุนไพรคนสมัยตะเก่าตะกี้โบราณโบราณนะหรือว่าร้านเจ๊กจีนหีนห่อที่เขาขายสมุนไพรนะมันมีต้นว่านจอดไหมอืมไปศึกษาในตำรับตำราว่านสมุนไพรไทยเฮานี่ไปเปิดเบิ่งโน้แล้วก็ไปเอามาอ่าให้เครดิตเพิ่นพร้อมว่าใครเป็นคนให้เครดิตนะเออใครเป็นคนเขียน ตำรับตำราเล่มนี้ไว้ว่านจอดเอาไปรักษาด้านใดบ้าง หรือทำไมยายคนนี้ถึงบอกว่าเอาไปกินก็ได้เอาไปทา อ่าแผลที่มี มีบาดแผลจากมีดบาดนั่นนี่นี่นั่นเนาะให้เลือดออกเนี่ยเอานี่ไปทายายละว่าเออเราไปเอาข้อมูลมาจากไส มันแม่นข้อเท็จจริงหรือไม่เพราะว่าในระดับมหาลัยนี่ต้องศึกษาก่อนนะจังจังสิเชื่อเพราะเพราะหยังมันคล้ายๆกับเป็นหลักวิทยาศาสตร์ต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนบ่แม่นว่าเขาเว้าต่อกันมาเสื้อเออเห็นเสื้อบ่มันต้องทดลอง เออลองหามีดมา หาคนที่ถูกมีดบาดแล้วเอายานี่มาโปะใส่นะก่อนที่ใส่ก็ต้องล้างเพราะมันอาจจะมีเชื้อโรคมีจุลินมีเสื้ออย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเอาต้องไปล้างเป็นอย่างก่อนแล้วก็มาทดลองใส่ มันหายมันอย่างอยู่บ่เนาะเออปาทิโทระดับมหาลัย วิถีไทยกะเฮียนห้องนี้คือกันอืมเฮียนเสาร์อาทิตย์ เอาละในเมื่อพวกเธอมาแล้วก็ทำเป็นเล่มไว้เรียบร้อยเพิ่นว่าอืม เอาไปไว้ในห้องสมุดแต่ที่นี่ในห้องสมุดนี่มันอาจสิมีคนแบบย่านเชื่อโควงโควิดเนาะอืมอาจารย์เพิ่นก็เลยบอกเอาจังซี่ซะเดี๋ยวจะให้พวกเธอนี่โหลดข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านสมุนไพรว่านจอดอันนี้ลงในอินเทอร์เน็ต ใน Facebook ใน YouTube ในอ่า ใน Instagram ในเพจในเว็บไซต์นะใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านจอดอันนี้ก็แค่มีโทรศัพท์มือถือและก็มี โน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์และก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเข้ามาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นว่านจอดอันนี้ได้นะสมุนไพรตัวนี้ เป็นของโบราณโบราณสมัยตะเก่าตะกี้โบราณโบราณแต่ถ้ามีคนอยากถามอยากซื้อ พวกเธอขายเลยนะเกี่ยวกับสมุนไพรนี่บอกว่าสิเป็นต้นไม้มงคลก็ดีเออสมุนไพรก็มีนะให้มันคละเคล้ากันไปอืม ครูอาจารย์อยากให้พวกเธอมีรายได้เรียนจบจากอาจารย์ไปนี่ต้องมีรายได้นะซีรายได้ส่งขายทางอินเทอร์เน็ตส่งขายทางเคอรี่ส่งขายทางไปรษณีย์ แพ็กเกจอืม ปฏิโท ขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้เป็นประโยชน์นะสำหรับน้องๆหรือว่าใครที่อยากได้ข้อมูลอืม นายห้างทองกับผู้จัดการ เพื่อนปัดเป็นเสี่ยวเหยกันเนาะโอ้มื้อนี้เฮาสิไปหารับประทานอาหารเช้าที่บ้านของคุณยายดีกว่าเนาะอ่าบ้านของคุณยายเป็นร้านอาหารตามสั่ง พวกเธอจะรับอะไรเหรอเช้านี้ยายถามโอ้ เอากับข้าวคือเก่ายายเพิ่นว่ากับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองนี่เออกระเพรารวมไข่ดาวแซ่บๆยายแล้วก็มีน้ำซุปแถมให้ถ้วยนึงนะ สำหรับกับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดเอ่อผู้จัดการธนาเอ่อผู้จัดการโรงแรมเออถือว่าไปธนาคาร อ่าข้าวผัดไข่ดาวกินยามใดก็แซ่บยามนั้นบ่มีเบื่ออืม กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้วยายแล้วก็ยกเอาต้นสมุนไพรที่ชื่อว่า ว่านจอดอันนี้เอามา ยาย อันนี้ของแท้แม่นบอกเพิ่นว่าอืมโยยายคนตะเก่าตะกี้โบราณโบราณเนาะเราก็ว่าของแท้นี่นี่เอามาเปรียบเทียบเบิ่งใบที่คุณ ต้นใบ ว่านจอดที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวกับกับที่ยายเอามาให้นี่เบิ่งบุหนู แล้วที่สำคัญก็คือมันขมไหมมีรสขมไหมเอาเด็ดเด็ดเด็ดยายเราให้พิสูจน์นะ เด็ดเด็ดอืมใบของเรานี่สิเป็นลักษณะคล้ายๆดาบดาบใหญ่ๆเนาะดาบโรมันสมัยตะกี้นั่นแหละเออมีเป็นเป็นเงี้ยงขึ้นมาตรงนี้เป็นเงี้ยงสองข้างแล้วก็ใบเรียวรีนะแต่ละใบนี่เป็นเงี้ยงขึ้นมาอืม เอาย่ำลงเบิ่งเราอะพาเดี๋ยวย่ำนะย่ำขมบัดนี้ขม ขมคือดีปลาคอนี่นะขมแบบหวานๆเออปาทิโทของแท้ยายว่านจอดอยากได้อยู่คุณว่าอยากได้คนละสิบต้นพ่ออยู่เบาะยายแล้ววะ <laughs> เรามีหลายพอพอยายอืมป้าทิโทมียายท่านหนึ่งโทรมา อืมคุณยายก็อายุอยากหลายแน่แล้วล่ะ นายห้างทอง ยายอยากเสียงดังได้ยายเออหูก็อยากตึงๆแน่แล้วล่ะเออยายอยากได้ต้น อ่า ว่านจอดที่คุณตาวิถีไทยรีวิวเมื่อเช้านี้น่ะ นายห้างทองมีไหม โทรมาถาม นายห้างทอง นายห้างทองก็เลยตอบว่ามีครับยายเออเอา ยายคือหูเออยายไหนๆคืออยากได้ต้นนั่นอันนี้คืออยากได้ต้นว่านจอดไปปลูกว่าปกติก็สิเอาแต่สมุนเอาแต่ไอ้ว่านต้นไม้มงคลเนาะอืม ก็ยายเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวลง ยูทูบ เนี่ยยายก็จะเอามาปลูกไว้เฉยๆนั่นแหละอนุรักษ์ว่านไทยมันว่า <laughs> เออยายจะไปซื้อทองนะพรุ่งนี้นะในห้างจัดเตรียมว่านจอดให้ยายด้วยนะสมุนไพรไทยนี่แหละยายชอบ ครับคุณยายครับเพิ่นว่า <laughs> เอฟ ซี นายห้างทองนี่บ่แม่นธรรมดา <laughs> ปลูกทั้งสมุนไพร ปลูกทั้งต้นไม้มงคลเออปฏิโทได้การได้การเอาละเนาะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมุหุ่งมือหน้า <coughs> นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ ว่าน จอด สมุนไพรไทยครับ ท่านผู้ชม